ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงแรมมาราเกซหัวหินรีสอร์ทแอนด์สปา โรงแรมติดชายหาดที่ได้รับความนิยมที่สุดแห่งหนึ่งในหัวหิน ด้วยความสวยโดดเด่นจากสไตล์การตกแต่งแบบนีโอโมร็อกโก จากวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของผู้บริหารที่ต้องการสร้างความพึงพอใจแบบเหนือความคาดหมายให้กับลูกค้า จึงทำให้เกิดค่านิยมองค์กรที่เรียกว่าจาเมา เพื่อให้พนักงานทุกคนได้ตระหนักถึงความสำคัญ และพร้อมที่จะก้าวไปในแนวทางเดียวกัน ให้เกิดการบริการที่มีประสิทธิภาพ และเปี่ยมด้วยรอยยิ้ม ดังนั้น โรงแรมมาราเกซของเราได้เข้าร่วมกิจกรรม Happy Workplace เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และได้มีการแต่งตั้งคณะทำงาน รวมถึงการประชาสัมพันธ์กิจกรรมหลายช่องทาง เช่น Facebook ไลน์กลุ่มของโรงแรม จัดทำบอร์ดประชาสัมพันธ์แต่ละ Happy เพื่อให้พนักงานได้รับข้อมูลข่าวสารได้มากที่สุด เพื่อสร้าง Happy Work Life เราให้ความสำคัญกับสวัสดิการดูแลพนักงานเป็นอย่างดี เช่น สงเคราะห์บุตร เยี่ยมไข้ยามเจ็บป่วย คนพิการมีงานทำ การสงเคราะห์ฌาปนกิจ กิจกรรมวันเกิด กิจกรรม Staff Party และการอบรมที่เป็นประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย กิจกรรม Happy Brain ที่โดดเด่น ได้แก่กิจกรรม มาราเกช Master Chef และกิจกรรม มาราเกช Master Bartender ซึ่งทั้งสองกิจกรรมนี้เปิดโอกาสให้พนักงานทุกแผนก สามารถคิดค้นสูตรอาหารและเครื่องดื่มที่แปลกใหม่ ทำให้เกิดเมนูใหม่ๆที่ช่วยเพิ่มยอดขายให้กับโรงแรม เรานำเมนูที่เข้ารอบมาทำโปรโมชั่นออกขายให้กับลูกค้า ผู้ชนะจะมาจากยอดขายจริงที่สูงสุด กิจกรรมนี้ได้สร้างความสนุกและประทับใจให้กับลูกค้า และทำให้พนักงานเองนั้นเกิดความภาคภูมิใจ กิจกรรม Supermate เป็นกิจกรรมที่เพิ่มประสิทธิภาพ ความแม่นยำ ความถูกต้องของการทำห้องพักของพนักงาน ช่วยในเรื่องของการลดการร้องเรียนจากผู้ที่เข้ามาใช้บริการ กิจกรรม มาราเกช Workshop เป็นการเพิ่มความรู้ให้กับพนักงาน ได้นำความรู้นั้นไปพัฒนาต่อยอด เป็นอาชีพเสริม เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว กิจกรรม Happy Heart มีกิจกรรมที่โดดเด่นคือ โครงการมาราเกซปันน้ำใจ ซึ่งเป็นทีมอาสาสมัครทำกิจกรรมช่วยเหลือทั้งภายในและนอกองค์กร เช่น เก็บขยะชายหาด Big Cleaning Day ในทุกอาทิตย์เป็นต้น โครงการมาราเกชบัดดี้ทำให้เกิดการดูแลซึ่งกันและกัน แบ่งปันน้ำใจให้กับผู้ร่วมงาน Happy Body ดูแลสุขภาพของพนักงานด้วยการจัดการเต้นแอโรบิก การวิ่งมาราธอนบนชายหาด มาราเกช Run on the Beach และการให้ความรู้ด้านดัชนีมวลกาย Happy Soul เน้นกิจกรรมนั่งสมาธิ ทำจิตใจให้สงบ เพื่อให้สามารถรับแรงกดดันได้อย่างมีสติมากยิ่งขึ้น และฝึกการให้ด้วยการทำกิจกรรมทำบุญล้างห้องน้ำวัด รวมถึงการรณรงค์ให้งดเหล้าเข้าพรรษา Happy Relax ให้พนักงานได้สนุกสนานกับกิจกรรม Staff Party กิจกรรมงานเลี้ยงวันเกิด การเล่นเกมสนุกๆ เพื่อสร้างความสุขและผ่อนคลายความตึงเครียดจากการทำงานให้กับพนักงาน ความสุขเริ่มต้นที่ครอบครัว เพื่อเป็นการให้พนักงานตระหนักถึงความสำคัญของครอบครัวของตนเอง จึงได้มีการจัดกิจกรรมวันแม่ วันพ่อ วันวาเลนไทน์ วันสงกรานต์ และให้ตระหนักถึงความสำคัญของครอบครัวมาราเกซของเรา เราจึงได้มีกิจกรรมมาราเกซมาร์เก็ตขึ้น เพื่อให้พนักงานได้นำของมาขายให้กับเพื่อนๆพนักงานด้วยกัน และเป็นการสร้างรายได้เพิ่มขึ้น และเพื่อเป็นการส่งเสริมให้พนักงานรู้จักการออม และการวางแผนเรื่องการเงินในอนาคตได้เป็นอย่างดี Happy Money จึงได้มีการจัดอบรมการออมเบื้องต้น การลงทุนและวางแผนทางการเงิน และสิทธิประโยชน์ประกันกลุ่ม และการลงทุนในสลากออมสินให้กับพนักงาน เพราะตระหนักถึงความสำคัญของการช่วยเหลือสังคม ทางโรงแรมได้จัดโครงการบริจาคอลูมิเนียมเพื่อทำขาเทียม โครงการมอบเครื่องใช้จำเป็นสำหรับผู้ต้องขังหญิง โครงการบริจาคสิ่งของให้กับคนไร้ที่พึ่ง โครงการคอมพิวเตอร์เพื่อน้อง โครงการช่วยเหลือครอบครัวผู้ป่วยติดเตียง และโครงการบริจาคสิ่งของกับศูนย์รักสุนัขหัวหิน ในพระบรมราชูปถัมภ์โครงการในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า ก่อนเริ่มต้นกิจกรรม เราได้มีการสำรวจผลค่าเฉลี่ยความสุขของพนักงาน ค่าเฉลี่ยความสุขอยู่ที่ หกสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หลังจบกิจกรรมพบว่าค่าเฉลี่ยความสุขเพิ่มขึ้น ห้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เป็นที่ หกสิบห้าจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ บทสรุป สาม เอฟ ขององค์กร Feeling ของพนักงานเมื่อเริ่มทำกิจกรรม พนักงานมีความตื่นเต้น กระตือรือร้นกับกิจกรรมที่จัดให้มีขึ้น และให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมมากขึ้น Finding กิจกรรมประสบความสำเร็จ พนักงานมีความยิ้มแย้มแจ่มใส มีความรักความสามัคคี สุขภาพแข็งแรง รู้จักดูแลใส่ใจตนเองและครอบครัว รวมถึงเพื่อนร่วมงานและสังคมมากขึ้น มีน้ำใจให้แก่กัน มีสติสมาธิในการทำงานมากขึ้น สามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์และความกดดันต่างๆได้มากขึ้น Future มีการจัดทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนต่อไป โดยมีการแต่งตั้งคณะทำงานรุ่นสอง เพื่อรับมอบหน้าที่ สืบสานและสืบทอด คิดหากิจกรรมใหม่ที่เกี่ยวกับการสร้างสุขในองค์กร มาทำให้พนักงานได้เข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่องตลอดไป จากการทำกิจกรรม Happy Workplace ทั้ง แปด Happy ทำให้เกิดการเพิ่มผลิตภาพในองค์กรที่เด่นชัดดังนี้ เพื่อลูกค้า เพื่อพนักงาน และเพื่อสังคม เรามาเข้าสู่ Productivity ทั้ง เจ็ด ด้านดังนี้ หนึ่ง Quality ด้านคุณภาพ โรงแรมมาราเกซได้รับคำชมจากลูกค้าผ่านทางเว็บไซต์ต่างๆเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคำชมจากการให้บริการของพนักงาน ทั้งเรื่องของห้องพัก ห้องอาหาร สปา อยู่ในระดับดีเยี่ยม และจะรักษาคุณภาพการบริการไว้ตลอดไป สอง Cost ด้านต้นทุน เห็นได้ชัดว่ามีค่าใช้จ่ายลดลง กิจกรรมเช่นปลูกผักออร์แกนิกไว้ใช้ในไลน์อาหารเช้า โครงการมาราเกซปันน้ำใจ ในการให้พนักงานช่วยทำความสะอาดโรงแรมใน Big Cleaning Day โดยไม่ต้องใช้บริการของ Outsource เมื่อพนักงานได้ร่วมกันทำกิจกรรม ทำให้เกิดความรักความสามัคคี ความหวงแหนในองค์กรมากยิ่งขึ้น และเป็นความภาคภูมิใจของพนักงานทุกคนที่ได้ร่วมมือร่วมแรงกัน สาม Delivery ด้านการส่งมอบ เมื่อพนักงานได้เข้าร่วมกิจกรรม Happy Workplace ทำให้พนักงานมีความสุขจากภายในสู่ภายนอก ยิ้มแย้มแจ่มใส และพร้อมให้บริการที่ดีเยี่ยมให้กับลูกค้า สร้างความประทับใจ ทำให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจและกลับมาใช้บริการกับทางโรงแรมอีก สี่ Safety ด้านความปลอดภัย ทางโรงแรมได้มีการให้ความสำคัญกับความปลอดภัยทั้งของพนักงานและลูกค้า โดยมีการอบรมอัคคีภัย และการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับพนักงาน มีรปภ.รักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีกล้องวงจรปิด มีการดูแลรักษาเครื่องมืออย่างสม่ำเสมอ Moral ด้านขวัญและกำลังใจ มีการเปิดโอกาสให้กับพนักงาน ได้มีความคิดสร้างสรรค์ผลงาน มีการพัฒนาคุณภาพการทำงานให้กับพนักงาน และมีการมอบรางวัลต่างๆ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพนักงาน หก Environment ด้านสิ่งแวดล้อม ทางโรงแรมมาราเกซได้เข้าร่วมโครงการ Green Hotel และรับรางวัลเหรียญทองแดง และได้มีการปลูกพืชผักสวนครัว ผักออร์แกนิก มีการใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่ในชุมชน เพื่อเป็นการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่มีในชุมชน มีการยกเลิกใช้สาร ซี เอฟ ซี วัสดุที่ทำจากโฟม มีกิจกรรมเก็บขยะชายหาด มีกิจกรรมการคัดแยกขยะเปลี่ยนขยะเป็นทอง เจ็ด Ethics ด้านจรรยาบรรณ ทางโรงแรมได้มีการให้บริการลูกค้าด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มีคุณภาพ โปร่งใสในการดำเนินธุรกิจ เพื่อความพึงพอใจและบริการลูกค้าอย่างเท่าเทียมกัน ไคเซน คือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีขึ้น โดยทางโรงแรมเปิดกว้างให้ความสำคัญกับความคิดจากพนักงานทุกระดับ ให้ได้มีส่วนร่วมในการช่วยคิดค้น และพัฒนาประสิทธิภาพการให้บริการแบบเหนือความคาดหมาย เพื่อให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์อันพิเศษและแตกต่าง ให้โรงแรมมาราเกซอยู่ในความทรงจำของลูกค้า โดยการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานใหม่ ให้ไปถึงผลลัพธ์ เป้าหมาย โดยการใช้เวลา กำลังคน และต้นทุนที่ลดลง แต่ได้รับประสิทธิผลกลับมามากยิ่งขึ้นกว่าเดิม โดยทางองค์กรเชื่อว่า ความคิดไอเดียที่มาจากผู้ปฏิบัติงานจริง จะมีความรู้ลึก รู้จริง และเชี่ยวชาญ และหากได้นำมาปฏิบัติในกิจกรรมของไคเซน จะสร้างคุณค่า และได้รับความร่วมมือจากพนักงานเป็นอย่างดี ตัวอย่างผลงานที่โดดเด่น และได้รับผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมก็คือ การลดค่าไฟ เมื่อเปรียบเทียบค่าไฟปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สามารถลดลงมากถึง สองแสนหกหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด บาท เป็นการช่วยประหยัดให้กับโรงแรมได้เป็นอย่างดี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีการต่อยอดของไคเซนในอนาคต คือนำระบบ Lean Thinking เข้ามาใช้ และทำงานอย่างเป็นระบบลดการสูญเสียให้ได้มากที่สุด เนื่องจากไวรัสโควิด สิบเก้า ได้แพร่ระบาดไปทั่วโลก ทางโรงแรมมาราเกซจึงได้ดำเนินการสมัครเข้าร่วมมาตรฐานด้านความปลอดภัยและสุขอนามัย ของ Safety and Health Administration หรือ เอส เอช เอ เพื่อให้ความมั่นใจแก่พนักงานและผู้เข้าใช้บริการ ว่าโรงแรมได้มีการป้องกันที่ได้รับมาตรฐานและมีใบประกาศรับรอง เพื่อให้กิจกรรมยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง จึงมีการแต่งตั้งคณะทำงานรุ่นที่สอง เพื่อจัดทำกิจกรรมสร้างความสุขให้กับพนักงานต่อไป ประโยชน์ที่ได้รับคือ พนักงานมีความสุขเพิ่มขึ้น สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้ตามเป้าหมายขององค์กร เกิดวัฒนธรรมที่ดีงาม ลดปัญหาของพนักงานด้านต่างๆ พนักงานทุกคนสามารถบริหารจัดการเวลาของตนเองได้เป็นอย่างดี ทำให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและองค์กร การทำกิจกรรมนี้จะประสบความสำเร็จได้ จะต้องได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหาร และได้รับความร่วมมือจากพนักงานทุกคน มีการวัดผลการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง และนำมาปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่มีข้อผิดพลาด เพื่อให้กิจกรรมน่าสนใจและสนุกสนานมากยิ่งขึ้น และก่อให้เกิดความสุขภายในองค์กรอย่างยั่งยืนตลอดไป โรงแรมมาราเกซมีความพร้อมในด้านบุคลากรที่จะให้คำปรึกษาและแนะนำทางด้านข้อมูลและสื่อต่างๆ ยินดีที่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับองค์กรที่สนใจและอยากมาศึกษาดูงาน และพร้อมเป็นต้นแบบให้กับธุรกิจการบริการ รวมถึงเป็นแรงบันดาลใจให้กับองค์กรที่อยากเข้าร่วมกิจกรรม Happy Workplace ได้เป็นอย่างดี ด้วยประสบการณ์และผลงาน การการันตีจากรางวัลที่เราได้รับ และความร่วมมือร่วมใจกันของพนักงานชาวมาราเกซทุกคน เราพร้อมที่จะต้อนรับทุกท่านที่มาเยือน
อยู่ และได้เรียนรู้ทุกอย่าง นี่คือมาราเกซคือบ้านของเรา